การเป็นครูอาสาคงเป็นความฝันของใครหลายคนที่ได้ลองทำสักครั้งหนึ่งในชีวิต เดินทางขึ้นมาบนดอย มาหาเด็กที่ด้อยโอกาส ได้มาแจกของ ได้มาสอนหนังสือ รวมถึงได้มาทำอาหารให้เด็กๆได้กิน หลายคนคงคิดว่าการได้ขึ้นมาทำหน้าที่ครูอาสาถึงข้างบนนี้เนี่ย มันคงเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เด็กๆคงจะมีความสุขน่าดู หารู้ไหมว่าไอ้ความสุขที่เราคิดว่าเขาจะได้รับจากการที่เราเอาอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยมาให้เขา แต่สุดท้ายกลับเป็นเราเองนี่แหละที่ได้รับความสุขไม่ใช่จากใคร แต่จากเด็กๆบนดอยที่ให้กลับมาหาเรา และนี่คือบันทึกการเป็นครูอาสาครั้งที่สิบของผม ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านผีปานใต้ โรงเรียนที่เป็นเพียงแค่ทางผ่านของใครหลายคน การเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพมาลงที่อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ผมมาเข้าร่วมค่ายครูอาสาบนดอยสูงกับเพจครูนิ้วนาง นิ้วนาง on the mountain แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมมากับพี่นิ้วนางนะครับ ผมมากับพี่นิ้วนางเนี่ยมาประมาณ แปดถึงเก้า ครั้งแล้ว ถ้าย้อนกลับไปครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณ สี่ ปีที่แล้ว ที่จริงโรงเรียนสสช.ผีปานใต้ที่เรากำลังจะไปอยู่เนี่ย ผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเมื่อประมาณ สิบ เดือนที่แล้ว ถ้าจะให้พูดถึงความห่างไกลของโรงเรียนที่เรากำลังจะไปเนี่ย ปกติแล้วเราจะต้องนั่งรถจากตัวเมืองเชียงใหม่มาอย่างอำเภออมก๋อยประมาณ สี่ ชั่วโมง เราต้องนั่งรถโฟร์วีลจากตัวอำเภออมก๋อยเนี่ยขึ้นดอยไปลัดเลาะไปตามเส้นทางขรุขระถนนลูกรังต่างๆ อีกประมาณ สี่ ชั่วโมง นั่นหมายความว่าจากตัวเมืองเชียงใหม่กว่าจะถึงโรงเรียนเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ยเกือบๆแปดชั่วโมงเลยทีเดียว การนั่งรถขึ้นดอยเนี่ยยังมีเรื่องให้ลุ้นอยู่เสมอไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม โดยเฉพาะการเดินทางในหน้าฝนเนี่ยกับถนนที่บางช่วงอาจจะเป็นหล่มเป็นโคลน เราก็ต้องมาลุ้นกันว่ารถจะติดหล่มหรือเปล่า
ไปไหนกัน อ๋อ
โอ้ย นี่เป็นการเดินทางที่ทุลักทุเลมากนะครับ ก็ เดินทางจากตัวอำเภออมก๋อยมาประมาณสี่ชั่วโมงนะ ฮะ ไม่อันนี้อัดคลิป
อันนี้เขาอัดคลิปแล้วอะค่ะ
เพจ หลังจากเราเดินทางมาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ จากตัวอำเภออมก๋อย ตอนนี้เรา ถึงตำบลนาเกียนนะฮะ สตชผีปานใต้นะครับ และ ขอนำนักท่องเที่ยวทุกท่าน ชื่นชมกับธรรมชาติ ที่แสนสวยงาม สวัสดีครับ เรามาถึงบ้านผีปานใต้นะครับ ที่ตำบลนาเกียนะ มา ที่นี่นะจะมีเด็กแสบคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพงเทพ นั่นนะสตชผีปานใต้ตรงนั้นนะฮะ ใครเห็น ไกลๆนะ เนี่ยในเด็กแสบเสื้อชมพูนะ
จิกนะจ๊ะหัวจ้า
อ๋อ พูด ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้วหัวจ้า
Say hi
ฮาย
กลับมาแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
เราก็ถึงเป็นกลุ่มสุดท้าย
โอ
โอ้ย
้ย
อ่า ถึงแล้วสตชผีปานใต้นะครับศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านผีปานใต้ นั่นไงเสาธงและซุ้มพระ ใช่ โอเค แต่ไม่ว่าเส้นทางที่เราผ่านมาจะลำบากทุลักทุเลยังไง สุดท้ายเราก็มาถึงโรงเรียนในที่สุด เด็กๆที่โรงเรียนมาช่วยกันปูที่นอนเพื่อเป็นที่นอนให้กับเหล่าครูอาสาที่เดินทางมาถึง ทันทีที่มาถึงที่โรงเรียนเด็กนักเรียนคนแรกที่เราจำได้ก็คิดถึงก็คือพงเพชรซึ่งเป็นเด็กหัวโจกของที่นี่ แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะจำเราได้หรือเปล่า เพราะตอนมาถึงเนี่ยเขาก็ดูเหมือนจะแอบมองเราอยู่แหละ ถ้าผมไม่ได้คิดไปเองนะ เขาทำใช่
ท่าทีเหมือนว่าไม่กล้าสู้หน้าเหมือนเขินอาย แต่ผมคิดว่าเขาจำครูพีของเขาได้อยู่นะ เพราะครั้งที่แล้วที่มาที่นี่เนี่ย เขาก็หยิบกล้องถ่ายรูปของผมไปถ่ายรูปเล่นเกือบตลอดสามวันสองคืนที่อยู่ที่นี่ ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ นี่เป็นโรงเรียนที่ เป็นเพียงโรงเรียนทางผ่าน คำว่าโรงเรียนทางผ่านเนี่ยมันหมายความว่า คณะครูอาสาที่ไม่ใช่แค่เฉพาะเพจพี่นิ้วนางเท่านั้นเนี่ย เวลาจะเดินทางมาทำอาสาบริเวณอำเภออมก๋อยอ่ะ มักจะนั่งรถเลยขึ้นไปอย่างโรงเรียนข้างบนที่ไกลกว่านี้ อย่างเช่นโรงเรียน บ้านแม่ฮองกลาง ซึ่งผมก็เคยไปทำอาสาอยู่ครั้งหนึ่ง ทำให้ โรงเรียนสสช.ผีปานใต้เนี่ยไม่ค่อยจะมีคนมาแวะเวียนสักเท่าไหร่ ด้วยวิวทิวทัศน์ที่อยู่ในหุบเขาที่อาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างสักเท่าไหร่นัก และที่นี่ก็มีเด็กนักเรียนจำนวนไม่ถึง ยี่สิบ คน มันเลยถูกเรียกว่าโรงเรียนทางผ่าน ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่เมื่อ สิบ เดือนที่แล้ว ที่นี่ยังมีอาคารเรียนเพียงแค่หลังเดียว แต่ได้อานิสงส์จากเด็กคณะสถาปัตย์จุฬาที่จัดค่ายแล้วก็มาสร้างห้องเรียนให้กับสสช.ผีปานใต้เพิ่มอีกหลังหนึ่ง ห้องเรียนนี้มีชื่อว่าโปรยฝนโรยเลือน
นี่คือ <laughs> นี่คือพระพุทธรูปที่อยู่ตรง เสา ธงชาตินะ คือเขาว่ากันว่า พื้นที่เนี้ยสัญญาณจะอ่อนมากๆนะ แต่ว่า จุดที่สัญญาณแรงที่สุดในสสช.ผีปานใต้คือ องค์พระพุทธรูปเนี้ยฮะ เวลาจะมาเล่นเนี่ยคือต้องแบบว่า มานั่งอยู่หน้าองค์พระประธานนะ เห็นไหม เขายังเอาวางมือถือมาวางนี่คือชาร์จสัญญาณแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ไม่ผ่านจอนะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้สัญญาณเหมือนจะหายไป เออ อันนี้เป็นเรื่องลึกลับ ไม่รู้ว่าเขาฝังสัญญาณโทรศัพท์ไว้ใต้องค์พระหรือเปล่า
ในครูอาสาครั้งนี้เนี่ยพี่นุนางได้มอบหมายหน้าที่ให้ผมเป็นหัวหน้าทีมสอน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการมาเข้าร่วม ค่ายครูอาสาของเพจพี่นุนางเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากเพจครูอาสาอื่นๆ นั่นก็คือ เพจอื่นเนี่ยใครจองก่อนโอนเงินก่อน ก็มักจะได้ไป แต่เพจนี้เนี่ยจะต้องมีการส่งใบสมัคร ตอบคำถามแล้วก็สัมภาษณ์กับตัวพี่นิ้วนางเอง เหมือนเป็นการคัดคนอยู่ไกลๆ ซึ่งคนที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยก็จะถูกจัดสรรอยู่ในทีมประมาณ สาม ทีมหลักๆ หนึ่ง นั่นก็คือทีมสอน ซึ่งจะเป็นทีมที่จะคอย เอากิจกรรมต่างๆ ความรู้ต่างๆมาสอนเด็กๆ สอง ทีมครัวที่จะคอยทำอาหารให้เหล่าครูอาสาและเด็ก ในโรงเรียนได้กิน และ สาม คือทีมกล้องที่จะคอยเก็บภาพต่างๆในทริปครั้งนี้ ดังนั้นการที่ผมได้เป็นหัวหน้าทีมสอนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมเป็นศิษย์เก่าของค่ายพี่นุนางมาก่อน มาคอยดูแลครูอาสาน้องๆเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกแก่อยู่เหมือนกัน เมื่อทุกคนเรียกเราว่าพี่ ในขณะที่เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรก เรายังเป็นแค่น้องอยู่เลย สิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากจริงๆก็คือน้องครูอาสาที่มาค่ายครั้งนี้เนี่ยเป็นคนที่มีอาชีพครูจริงๆเยอะมาก นอกจากนี้ นอกจากนี้เนื้อหาที่แต่ละคนเตรียมมาสอนก็ดูจะเตรียมพร้อมมากๆอยู่เหมือนกัน และสิ่งที่เขาเอามาสอนเด็กๆเนี่ย
อ่าขั้นตอนต่อไป เอาช้อน
เด็กๆสนุกมีความสุขและสร้างรอยยิ้มให้กันไป รอยยิ้มทั้งจากเด็กและรอยยิ้มทั้งจากครูอาสานี่แหละ ถ้าจะพูดถึงวิชาที่ชอบที่สุดที่มีการสอนเด็กๆก็คือวิชาการประดิษฐ์ไก่กระตาก
นี่คือไก่กระตาก อ่าอ่าสงสัยสงสัย
หลังจากที่สอนเด็กๆเสร็จนะ ครั้งนี้เราก็มีโอกาสเดินทางไปอย่างบ้านแม่สอ หมู่บ้านใหม่ที่เพิ่งตั้งขึ้นมาไม่กี่ปี อยู่ห่างออกจากผีปานใต้ไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งผมทราบมาว่าเขารอเรามาตั้งแต่วันแรกที่เรามาถึงแล้ว หมู่บ้านนี้ยังไม่มีโรงเรียนในหมู่บ้าน โรงเรียนที่ใกล้ที่สุดคือสสช.บ้านแม่สอเหนือ ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร พอเรามาถึงชาวบ้านและเด็กๆก็รีบวิ่งขึ้นมาหาเรา เพื่อมารับของบริจาคที่เราตั้งใจนำมาให้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมนี่แหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลองมาเป็นครูอาสาเนี่ย พูดตามตรงคือมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ เอาเข้าจริงคือมันมีเพจครูอาสาอยู่เยอะมากเลย ที่มักจะเปิดค่ายให้เราได้ไปสมัคร ได้ไปเรียนรู้ต่างๆนานามากมาย แต่ถ้าใครอยากจะมาค่ายครูอาสากับพี่นิ้วนางเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามและอาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงนะ ความพิเศษของค่ายพี่นิ้วนางเนี่ยก็คือว่ามันเป็นเหมือนค่ายเทอราปีอะครับ เป็นการบำบัดอย่างหนึ่ง ครูอาสาพี่นิ้วนางยังคงเป็น safe zone ที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีมากๆทุกครั้งที่เรามา เพราะว่าในช่วงตอนกลางคืนทั้งสองคืนเนี่ย บรรดาครูอาสาที่มาค่ายครั้งนี้เนี่ย เราจะมานั่งล้อมวงกัน แล้วก็ deep talk แล้วก็พูดคุยกัน มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจและน่าแปลกใจอยู่ไม่น้อย แม้ว่าผมจะเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังประทับใจเสียทุกครั้ง เราสามารถพูดเปิดอก ปรึกษาพูดคุยทุกอย่างกับคนแปลกหน้าได้ ราวกับว่าเราสนิทกันมาเป็นสิบสิบปี
คือหนูว่าคิดมาแล้วตั้งใจจะมาลำบากแหละ ตั้งใจมาหนึ่งร้อยอ่ะ แต่มาเจอไม่สามร้อยอ่ะ แต่ว่าก็ก็ผ่านมาได้ก็มากับเพื่อนๆสนุกดีค่ะ มีใครอยากถามอะไรเพื่อนไหม
และในตอนสุดท้าย ทุกคนที่ได้มาที่นี่ก็ได้รับรู้ว่าการที่เรามาให้เขาที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่เขามีความสุข แต่เราก็มีความสุขด้วยเหมือนกันกลับกลายเป็นว่า เขากลับให้เรามากกว่าที่เราให้เขาเสียอีก มีคำถามหนึ่งที่พี่นุนางมักจะถามครูอาสา ที่มาที่นี่ทุกคนนะก็คือว่า ขอให้ทุกคนเล่าเรื่องที่ตัวเองทุกข์ที่สุดในชีวิตในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ทุกๆคนต่างมีปัญหามากมายเล็กบ้างน้อยบ้างใหญ่บ้างแตกต่างกันไปนั่นจึงเป็นความสุขที่สาม ที่หลายคนอาจจะไม่ได้คาดหวังมาก่อนความสุขแรกความสุขที่เราให้เขาความสุขที่สองความสุขที่เขาให้เราและความสุขที่สามก็คือความสุขที่เราให้กันมันจึงเป็น ค่ายที่สวยงามและพิเศษมากๆ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนทุกคนจึงควรมาค่ายครูอาสาสักครั้งในชีวิต ไม่ใช่แค่เพียงมาให้ธรรมชาติเยียวยาจิตใจ หรือเป็นการทำความดีทำบุญอะไร พูดตรงๆก็คือมันเป็นการนำพาตัวเองมาอย่างสถานที่ ที่เงียบสงบสถานที่ที่จะตัดสิ่งรบกวนจิตใจเราออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไฟฟ้าที่จำกัด น้ำท่าที่จำกัด สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้เงยหน้าจากหน้าจอและได้พูดคุยกับผู้คนมากขึ้น ได้เล่นสนุกในแบบที่เราอาจจะลืมไปแล้วว่ามันเป็นยังไง และนอกจากนี้คุณอาจจะแปลกใจที่ได้พบกับความฉลาดความสนุกซุกซนของเด็กที่นี่ คุณจะสงสัยว่าทำไมเด็กที่ ไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆมากเท่าไหร่นักเนี่ย เขาถึงดูมีความสุขมากกว่าเด็กที่อยู่ในเมืองกรุงเสียอีก แน่ละว่าการมาค่ายครูอาสา มันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายหน่อยเพราะการเดินทางและระยะทางที่มันค่อนข้างไกลแต่สิ่งที่คุณจะได้รับกลับไปมันคือประสบการณ์ ที่คุณไม่มีทางหาได้จากที่ไหนอีกแล้วในชีวิตนี้
แหงหมูครับ
ทุกคน อากาซอซีแยอาซีแย
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
กดอย่างฮะ
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอ
เด็กมามามา โอ้ย ทุกคนลงเลยครับ
ไปก่อนเลย
รถติดหล่มจากผม พีคสุดพีคสุด นี่คือเสียงของเด็กวัด
เขาไม่ขยม
และนี่คือสีหน้าของผู้ประสบภัย
สวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์ผู้ประสบภัยนะครับเป็นไงบ้างครับ
เศร้าค่ะ
เห็นด้านนี้ปะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน